คูณสิบไปแล้วเพชรมาสวยงาม โอ้โหดอกนี้ครับเจ็ดพันเก้าครับผมโอ้โห รู้เรื่องมาอีก คูณสิบสี่แล้วนะครับผมเหลืออีกสี่หมุน
วันนี้เราจะมาเล่นกับพี่ หมูนำโชคนะครับผม พี่หมูนำโชคเรานะครับผมวันนี้เราก็จะมาดูกันสักนิด โอ้โหไม่พอนะผม bet สามสิบไม่พอ เราก็ต้องไปจัดกันที่ bet ละยี่สิบบาท ไปกันเลยไปเลย สวยงามครับผม มาแปดหมุนสวยๆโอ้ยสวยงามเก็บไปก่อนครับอืม โอ้โหเพชรมากับ มะนาวสวยงามเรมอนนะครับผมโอ้โหเก็บคูณไปก่อนครับตอนนี้คูณสี่แล้วไหลไปต่อ สวยงามครับมาแล้วคูณห้าไม่ไหลต่อยาวๆไปเลยละครับ รางวัลก้อนโตมาก่อนเบาๆนะครับผม ก็เหลืออีกห้าหมุนนะครับ เก็บคูณไปก่อนโอ้โหมาครับมันนี่มาแล้วผมสวยงาม เก็บไปแล้วครับรางวัลก้อนโตเราเก็บไปเรื่อยๆนะครับผม โอ้โห เพชรมาสวยงาม กระดิ่งหน่อยแถวแรกเออมาเป็น A อยู่ กระดิ่งมากระดิ่งมากระดิ่งกระดิ่งไม่มามาเป็น K นะผมสวยงาม เพชรมาอยู่ กระดิ่งแถวแรกโอ้โหกระดิ่งไม่มาแถวแรกหน่อยละครับ ไปก่อนเลยรางวัล mega สวยงามครับรางวัล super mega ไปเลยครับผม มาเลยสองหมุนยังไง K มาสวยงามครับกระดอกไม้หนูไหลไปเพชรมาต่อ สวยงามคูณสิบสองครับพันสองรับไปดิครับ รู้เรื่อง รางวัล super mega มาอีกแล้วนะครับผม โอ้เพิ่มอีกหนึ่งหมุนนะผม สวยงาม คูณสิบสาม รางวัลก้อนโตอีกแล้ว โอ้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้นะครับผม แต่ดูก่อนมันเราซื้อได้เท่าไหร่อีกนะ สัก bet หกสิบนี้ดูได้เท่าไหร่ หกสิบเท่าไหร่เลยหกสิบสี่พันห้าโอเคจัดไปครับหมดแม็กครับผม รู้เรื่อง มาไหลไปโหอยากได้ scatter เข้าตรงนี้มากเลยมันจะเป็น วายเข้าทุกตาแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์น่ะ ถ้า scatter มาตกตรงเนี้ย เก็บคูณไปก่อนครับเก็บคูณไปก่อน โอ้กระดิ่งมาสวยงาม มันนี่มาอีกสวยงามเหรียญมาเหรียญมาโอ้โหต่อด้วยมันนี่ต่อ สวยครับ เชอรี่ไม่มาช่องสองหน่อย โอ้โหเชอรี่มาดอกนี้นี่แน่ครับสองพันสามสวยงามครับต่อด้วยตัว K ยังไงไปกันต่อ ต่อด้วยตัว Q นะครับผมไหลไปยาวๆ โอ้โหมันนี่มาต่อ สวยครับผม ต่อด้วยตัว J หกคูณสิบไปแล้วคูณสิบไปแล้วครับผม คูณสิบไปแล้วเพชรมาสวยงาม โอ้โหดอกนี้ครับเจ็ดพันเก้าครับผมโอ้โห รู้เรื่องมาอีก คูณสิบสี่แล้วนะครับผมเหลืออีกสี่หมุนโอ้โหรางวัล super mega มาแล้วครับผม ไปกันต่อ สวยงามครับไหลไป เหลืออีกสองหมุนนะครับผมแค่นี้ก็รู้เรื่องแล้วว่ะโอ้โหมาอีกแล้ว Q เอ้ยอืม A มา หนึ่งหกสองศูนย์ รางวัลก้อนโตอีกแล้วเหลืออีกหนึ่งหมุนยังไงครับผมมาหน่อย โอ้ยเพชรมาดอกนี้ก็ K สวยงามไปย่างสองพันหก รู้เรื่องกระเบื้องแตกครับแบบนี้รางวัลเมกะเข้าไปที่เรียบร้อยครับผมจบกันไปเพียงเท่านี้นะผมรับไปเลยครับเต็มๆครับรางวัลรวมนะผมโอ้โหเกมพี่หมูสุดยอดจริง ดีมากอะผมบอกเลยนะ ไปเอาไว้พอกันแค่นี้ก่อนดีกว่าครับใครชอบกดไลค์กดแชร์ผมนะครับไว้กดติดตามให้ด้วยไปก่อนบ๊ายบายครับผม